อวดพิกัดผิวดูกระจ่างใสได้ทุกที่ไซเบอร์ไวท์ BB ครีมมหัศจรรย์ในการปกป้องและปรับผิวให้ดูเรียบเนียนขึ้นทันที ผิวแลดูสว่าง มีประกายสดใส ขอแนะนำไซเบอร์ไวท์ BB Balm ใหม่จาก Estée Lauder
ผมเป็นสัตวแพทย์คนใหม่ครับ ชื่อหมออึ้ง อึ้งจะ
ฉันบุญจิรา เจ้าของไร่สถานสวง
ผมจะกลับมาจดตำแหน่งของกระทรวงธนาคาร ถ้าไร่สถานทรวงเปลี่ยนมือ เด็กๆจะเป็นยังไงอะ
ยายบุญกับหมออึ้งเริ่ม 17 เมษายนนี้
ใช้งานไว้ตามชาวไร่สถานสวง
กลับมาช่วงนี้นะคะ Special Report ค่ะ ยังคงเกาะติดเรื่องของปัญหาการสวมสิทธิ์บัตรประชาชนปลอมนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นกรณีที่เกิดขึ้นในจังหวัดลพบุรี ปรากฏว่าคนที่ถูกสวมสิทธิ์นั้นเป็นผู้พิการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เขาก็ตกใจเพราะว่าพอไปรู้อีกทีว่ามีใครอีกคนไม่รู้เลข 13 หลักตรงกับของเขาเด๊ะเลยนะคะ เราไปดูค่ะว่าวิธีพิสูจน์จะทำยังไงนะคะว่าตกลงใครเป็นตัวจริงตัวปลอมกันแน่ใน Special Report ค่ะ
สนับสนุน Special Report โดย ยาน้ำว่านชักมดลูกผสมสมุนไพรเบอร์ 777 ตราหมอเสง
สวัสดีครับ Special Report วันนี้จะพาไปติดตามคนพิการคนหนึ่งในจังหวัดลพบุรี ที่ถูกข้าราชการประจำนำเลข 13 หลักของเขา ไปสวมสิทธิ์ทำบัตรประชาชนให้กับบุคคลอื่น ไปติดตามจากรายงานครับ
นายสมใจขาวกระจ่างผู้พิการทางสายตาวัย 58 ปี ชาวบ้านตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีคนนี้ เขาเคยถูกเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปฏิเสธการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการให้ หลังไม่มีบัตรประชาชนมายืนยัน แต่เมื่อไปขอทำบัตรประชาชนที่ว่าการอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาก็ถูกปฏิเสธการทำบัตรให้เช่นกัน พร้อมกับแจ้งว่าเลข 13 หลักของบุคคลที่ชื่อสมใจขาวกระจ่าง มีการออกบัตรประชาชนไปแล้ว ซึ่งเจ้าของบัตรไม่ใช่ผู้พิการทางสายตา
ที่ไปทำบัตรบัตรหมดอายุ ที่ไปรู้ที่โน่นน่ะเขาถึงบอกเขาถึงไม่จ่ายให้ จ้ะเขาไม่จ่ายให้เขาบอกต้องไปนั่นตรงนี้ก่อน แล้วเขา